สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงธรรมจากป่า Channel เสียงแห่งความวิเวกที่ปลุกจิตให้ตื่นรู้ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเป็นเรื่องราวของท่านพ่อลี ธัมมธโร วัดอโศการาม เกี่ยวกับญาณที่ท่านสามารถรู้บุพกรรมอดีตชาติ และวันที่ท่านจะต้องมรณภาพ ท่านพ่อลีรู้วันตาย ทำไมต้องตาย คนทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในโลก ส่วนมากล้วนตายไปกับความมืดบอด ตอนยังมีชีวิตก็หลงมัวเมาสนุกสนานเพลิดเพลิน ในการอยู่การกิน หัวเราะร้องไห้กันไป ตามแต่ใจจะประสบ สุข ทุกข์ รัก และชัง ปล่อยตัวปล่อยใจให้ชีวิตเดินไปตามยถากรรม โดยไม่สนใจที่จะคิดสร้างกรรมดีขึ้น ด้วยจิตใจและเรี่ยวแรงตามกำลังสติปัญญาที่มี ปล่อยให้วันคืนล่วงไปเหมือนสัตว์ตัวหนึ่ง ที่เขาเลี้ยงอย่างอ้วนพี แล้วก็นำไปสู่โรงฆ่า ช่างน่าเวทนาเสียจริงๆ แล้วก็สรุปเอาเองว่า เป็นเพราะโชคชะตา เป็นเพราะพรหมลิขิต ที่จริงเป็นเพราะการกระทำของตนนั่นเอง โคที่ถูกเขานำไปสู่โรงฆ่า ไม่ใช่เป็นเพราะความที่เกิดมาเป็นโค แต่เป็นเพราะจิตดวงนี้ไม่ได้สร้างคุณงามความดีไว้ในชาติปางก่อน เมื่อความดีน้อยจึงมาเกิดเป็นโค เป็นหมู หรือเป็นสัตว์อื่นๆ ในภพภูมิที่ตกต่ำ ถ้าความดีมากก็เกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดา เป็นพรหม ความดีมากที่สุดย่อมเข้าถึงวิมุตติ พระนิพพาน เป็นพระอรหันต์ในชาติปัจจุบัน ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายจึงเวียนว่ายอยู่ในห้วงน้ำ คือการเที่ยวเกิดเที่ยวตายไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนดวงอาทิตย์ ใครจะอ้อนวอนขอร้องให้คงอยู่กับที่ย่อมเป็นไปไม่ได้ เหมือนคนคร่ำครวญร้องไห้อ้อนวอนพระอาทิตย์ว่าอย่าอัสดงเลย ผู้ร่ำไห้จะต้องมีน้ำตาเจิ่งนองเป็นสายเลือดและตายไปเปล่าๆ ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครหยุดยั้งความตายได้ พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกเท่านั้นที่สามารถหยุดการเกิดการตายได้ ความตายสำหรับท่านเป็นทางแห่งแสงสว่าง เพราะท่านตายอย่างสมประสงค์ไปสู่แดนอันเกษม คือพระนิพพาน นอกจากนี้ท่านยังสามารถรู้วันเกิดวันตาย เรื่องในอดีตชาติของท่านเองและของผู้อื่น ความตายกับท่านเหล่านี้จึงไม่ใช่เรื่องยุ่งยากและซับซ้อนเลย แต่สำหรับปุถุชนคนหนาปัญญาหยาบ ชีวิตหลังความตายเป็นชีวิตที่ลี้ลับ ยากที่ใครๆจะสามารถไขปริศนาในมุมมืดนี้ได้ พอพูดถึงความตายต้องบอกให้หยุด หยุด อย่าได้พูด ไม่อยากฟัง ฟังแล้วไม่สบายใจ ไม่เป็นมงคลเสียเลย พระพุทธเจ้าตั้งแต่วันที่ตรัสรู้ พระองค์ทรงทราบแล้วว่าจะปรินิพพานในวันใด แต่พระองค์เลือกที่จะบอกก่อนตายสามเดือนแก่พระอานนท์ว่า อานนท์อีกสามเดือน เราตถาคตจักปรินิพพาน แม้พระอรหันต์รูปอื่นๆ ท่านก็สามารถรู้วันตายล่วงหน้าได้เช่นกัน สมัยปัจจุบัน ท่านพระอาจารย์มั่นภูริตัตโต ก็ได้บอกล่วงหน้าแก่หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนว่า อายุ แปดสิบ ปีจะนิพพาน สำหรับท่านพ่อลี ธัมมธโร มีบทสนทนาเป็นเรื่องราวการบอกวันเวลาตายล่วงหน้าอย่างชัดเจน ผู้เขียนขอนำมาเล่าดังนี้ กลางคืนวันหนึ่ง หลังงานฉลองกึ่งพุทธกาลจบลง ณ กุฏิปุญญสถานวัดอโศการาม ท่านพ่อลียังแข็งแรงกระปรี้กระเปร่า ท่านได้ปรารภกับพระอาจารย์แดง ธรรมรักขิโต พระลูกศิษย์ใกล้ชิดเรื่องอายุไขว่า ท่านแดง อายุ ห้าสิบห้า ปี ผมต้องตาย ชีวิตถึงคราวสิ้นสุด ให้ท่านอยู่ช่วยดูแลหมู่คณะที่วัดอโศก เมื่อผมตายไปแล้ว ขอให้ท่านเป็นที่พึ่งของหมู่เพื่อน คำกล่าวนี้ท่านกล่าวไว้ล่วงหน้าหลายปีก่อนมรณภาพ จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ท่านพ่อลีไปนอนป่วยที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ธนบุรี ท่านเรียกพระอาจารย์แดงมาหาแล้วกล่าวย้ำว่า เราอายุ ห้าสิบห้า จะลาตายแล้ว ตายยังไงครับท่านพ่อ ก็ตายขาดจากลมหายใจนะสิ ถามได้ ก็เราเคยบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือ ผมลืมไปแล้ว แต่พอท่านพ่อทัก ผมก็จำได้ ทำไมท่านพ่อต้องตายด้วย ไม่ตายได้ไม่หรือ เราได้รับนิมนต์เขาแล้ว เสียดายที่จะอยู่ต่อไปไม่ได้นานกว่านี้ เกิดมามีโอกาสช่วยพระศาสนาน้อยเหลือเกิน คิดแล้วก็ยังไม่อยากตายเลย เพราะเห็นแก่ประโยชน์คนอื่น ส่วนเราเองไม่มีปัญหาเรื่องเกิดเรื่องตาย รับนิมนต์ใครครับ รับนิมนต์เทวดา เขาอาราธนา เขาอาราธนาไปทำไมครับ เขาอาราธนาไปสอนมนต์ให้ มนต์อะไรครับ ช่วยสอนผมด้วย มนต์ก็ไม่มีอะไรมาก พรหมวิหารสี่ของเรานี่แหละ แต่คนอื่นสอนมันไม่ขลัง ต้องให้เราสอนมันถึงขลัง เขาบอกอย่างนี้ ผมขออาราธนาท่านพ่ออย่าเพิ่งตายเลยครับ เราได้ตกลงรับอาราธนาเขาแล้ว อยู่ไม่ได้ ไม่มีวิธีอื่นต่ออายุได้อีกหรือครับ ท่านพ่อลีจึงเล่าถึงรอยต่อแห่งชีวิตว่า วิธีนั้นมี แต่เรื่องมันผ่านไปแล้วแก้ไม่ได้ เพราะหลักธรรมใช้ปัจจุบันเป็นเครื่องตัดสิน จำได้ไหม ตอนประชุมสร้างเจดีย์เราปรารภให้สร้างเจดีย์ก่อน แต่ไม่มีใครกล้ารับ เขาคิดว่าสร้างเสร็จแล้วเราจะหนีเข้าป่าหรือตาย เขาไม่รู้ว่าการสร้างเจดีย์จะต่ออายุเราได้ ตกลงกันสร้างโบสถ์ก่อน ซึ่งเขาไม่รู้จุดลึกในชีวิตของเรา แก้ไม่ได้แล้ว มันสายไป แล้วท่านกล่าวย้ำว่า พวกเธอเกาไม่ตรงที่คัน ต่อให้มีโบสถ์ยี่สิบหลัง ก็ไม่เท่ากับพระเจดีย์เพียงองค์เดียว ท่านเอ้ย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็หมดหวังในชีวิตของท่าน พระอาจารย์แดงจึงเรียนว่า เมื่อตายไปแล้วขอให้ท่านพ่อช่วยวัดอโศการาม ท่านพ่อหลีหัวเราะฮึฮึแล้วตอบว่า เราก็เป็นห่วง คิดว่าจะคายอะไรไว้ให้เขากิน แต่ชีวิตจวนสิ้นแล้ว ให้พวกยังอยู่หากินกันไป ไม่มีปัญญาก็ช่างมัน และเมื่อถามถึงคาถา ท่านตอบว่า คาถามีแต่สู้ใจไม่ได้ ให้ตั้งใจเพียร เสียสละชีวิต จะสำเร็จหรือไม่อยู่ที่วาสนาบารมีของแต่ละคน ชีวิตพระอริยเจ้าจึงเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ท่านไม่ได้นอนรอความตาย แต่รู้ความตาย รู้ว่าตายแล้วไปไหน ไปทำอะไร และพระนิพพานเป็นอย่างไร เพราะท่านประสบเอง มีชีวิตอยู่เป็นสอุปาทิเสสนิพพาน ตายไปเป็นอนุปาทิเสสนิพพาน พระพุทธองค์จึงตรัสว่า พระนิพพานผู้บรรลุเห็นได้เอง ไม่ขึ้นกับกาล เป็นของรู้เฉพาะตน ผู้บรรลุพระนิพพานอยู่ก็ไม่เดือดร้อน ตายก็ไม่เศร้าโศก เพราะเห็นที่หมายแล้ว เรารอความตายเหมือนคนรับจ้างทำงาน ทำงานเสร็จรอรับค่าจ้าง เรื่องนี้เป็นบทเรียนใหญ่สำหรับปุถุชนทั้งหลาย ผู้รู้จริงย่อมรู้จริง เราอย่าอวดรู้เหนือท่านเลย ถ้าศิษย์เชื่อฟังท่านพ่อลีให้มากกว่านี้ ท่านอาจอยู่ยืนยาวกว่านี้ ดังที่มีตัวอย่างตั้งแต่สมัยพุทธกาล หากพระอานนท์อาราธนานิมนต์พระพุทธองค์ครบสามครั้ง พระองค์จะทรงอยู่โปรดเวไนยสัตว์ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ที่มาจากหนังสือประวัติท่านพ่อลี ธัมมธโร วัดอโศการาม สมุทรปราการ